กราบสวัสดีนะครับ ญาติธรรมทุกท่านทั้งหลายนะครับ ท่านใดที่ยัง ติดตามรับฟังนะครับท่านใดที่เขามาฟังแล้วเขาคิดว่ามันไม่ใช่ ในทางพุทธศาสนา ก็เหมือนว่า ก็หลีกตัวไปก็สาธุด้วยนะครับที่เสียเวลามารับฟังเรื่อง ธรรมะนะครับเรื่อง คำสอนที่ข้าพเจ้าพูดเนี่ยคือ อธิบายนี้ ถ้าจะพูดตามนัยยะนะครับไม่ว่าจะเรื่องทุกข์ไม่ว่าจะเรื่องระดับนั้น มันต้องไปเรียนนะครับ ท่านต้องไปนั่งเรียนนั่งจำ ไปจำสภาวะ ไปฟังเรื่องสติปัฏฐาน ไปฟังเรื่องระดับปัญญาไปฟังเรื่อง ได้อย่างเลยครับ ไปฟังเรื่องเจตสิกไปฟังเรื่อง การเกิดของกุศลจิตกับอกุศลจิตนะครับท่านต้องไปฟังเรื่อง สาระเรื่อง เกี่ยวกับสภาวธรรม สมมติเนี้ยมาอธิบายเรื่องขันธ์ห้าสมมตินี้เอามาอธิบายเรื่อง กฎไตรลักษณ์อย่างนี้ท่านจะ เป็นแค่ความจำนะครับแต่ผมพูดเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่า ไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจว่าพุทธเจ้าเนี่ยสอนเรื่องอะไรนะครับพุทธเจ้าก็เน้นเรื่องสอนเรื่องความทุกข์นะครับเรื่องอริยสัจ สี่นะครับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สอนเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องตัณหาเรื่องมานะทิฏฐิเนาะ ทีนี้ก็อยากจะให้เราเข้าใจ ผมอธิบายเรื่องว่า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ความทุกข์เนี่ย ไม่ว่าจะหัวเราะมีความสุขดูหนังฟังเพลง ขับรถ ไปช้อปปิ้งไม่ว่าท่านจะไป สมณะไป เกี่ยวกับทางโลกก็ดีไม่ว่าท่านจะเกี่ยวกับทางธรรมก็ดี ถ้าไม่เข้าใจเรื่องทุกข์นะครับเรื่องทุกข์ตัวแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะมีทุกข์ตัวตัณหาเนี่ยตัวเป็นยางเหนียวเนี่ยจะมา สืบสานนะครับเพื่อจะให้เกิดว่านี่คือทุกข์ใจนะ นี่คือทุกข์คือความอยากนะ ที่ต้องวนเวียนในสังสารวัฏเนี่ย ทำไมถึงเรียกว่า คำว่าทุกข์ เพื่อให้รู้เนี่ยทุกข์ตัวนี้เนี่ย ยังไม่ได้ตัดสินหรือว่ายังไม่ได้ไป เกี่ยวกับ สรรพสิ่งนี้เป็นทุกข์นะครับเป็นทุกข์โดยตัวของ ตัวทุกข์เองในข้อแรกของในอริยสัจสี่ ไม่เกี่ยวกับพระอรหันต์ไม่เกี่ยวกับปุถุชนไม่เกี่ยวกับเทวดาไม่เกี่ยวกับพรหมนะครับคือทุกข์ตัวเนี้ย จับให้ได้ว่าเนี่ยตื่นขึ้นมาถ้าเราลึกได้เนี่ยกำหนดได้เนี่ยก็ตัวนี้แหละคือตัวทุกข์ว่าโอ้สิ่งที่ข้าพเจ้ามาพูดเนี่ย มันเป็นความหมายที่พระพุทธเจ้าอยากจะให้รู้ว่าโอ้ข้อแรกมีข้อสองก็ย่อมเกิด ทุกข์ตัวนี้แสดงว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่า ทุกข์คือความไม่เที่ยงนะครับคือความไม่เที่ยงในตัวของตัวทุกข์เองนะครับไม่ว่ารูปว่านาม ไม่ว่าเราจะเห็นภาพนะครับเห็นรูปตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกสัมผัสกลิ่น ลิ้มรสนะครับกายสัมผัสแล้วก็เรียกว่าทางธรรมารมณ์ทั้งหลายเนี่ยคือทุกข์ตัวเนี้ย มันเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง มันเป็นลักษณะว่าตาเห็นรูป แล้วก็หมดไปหูได้ยินเสียงแล้วก็หมดไป แล้วก็คิดแล้วก็จำแล้วก็รู้สึกแล้วก็มีความ ดีใจแล้วก็มีความ ไม่พอใจแล้วก็มีความ ลักษณะว่าอยากด้วยนะครับมันเป็นลักษณะนี้คือทุกข์ตัวแรก ทุกข์ตัวแรกกำลังจะสื่อให้ชัดเจนมากนะครับถ้าเราฟังทุกข์ตัวแรกหมายถึงว่า จะยังไม่เข้าศึกษาพระธรรมหรือว่าเข้ามาศึกษาพระธรรมเนี่ยทุกข์ตัวแรกนี่ก็เป็นทุกข์ที่ว่า เป็นทุกข์ในตัวของตัว ความไม่เที่ยงเองนะครับไม่ว่าจะทางหูทางตาไม่ว่าจะทางความคิด นะครับไม่ว่าจะทาง รูปหรือว่าร่างกายหรือว่าทางอายตนะทาง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับเป็นทุกข์นะครับเรามา เข้าใจตรงนี้นะครับมันจะละตัวที่สองนะครับตัวที่สองเนี่ยตัวสมุทัยเนี่ย มันก็เกิดมาจาก ตัวแรกนั่นแหละนะครับมันไม่รู้จักตัวแรก เมื่อไม่รู้จักว่าตัวแรกนี่เป็นทุกข์ ว่าโลกนี้เป็นทุกข์เนาะไม่รู้จักว่าโลกเนี้ยโลกที่เอามาอาศัยอยู่ โลกของ ความไม่รู้เนี่ยมาเกิดมีตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ว่าเป็นทุกข์เนี่ย นะครับตัวที่สองนี่ถึงเป็นตัวตัณหาเนี่ยความทะยานอยากนะครับความทะยานอยากความ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับไม่มีวันอิ่มไม่มีวันพอนะครับ เสพอยู่นั่นนะครับ ผมอยากให้ทุกท่าน ได้ฟังนะครับได้ฟังเพื่อเกิดปัญญานะครับปัญญาคือความสูงสุดนะครับ เรื่องบุญเรื่องกุศลในพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าแยกแยะไว้หลายนัยยะนะครับเรื่องบุญจริงๆเรื่อง กุศลจริงๆนี่คือปัญญานะครับ กุศลที่มีปัญญารู้แจ้งนะครับ ไม่ได้เป็นที่การสร้างวัตถุไม่ใช่ว่าท่านจะหอบเงินเนี้ย5 ล้านแล้วจะไปทำบุญท่านจะได้บุญตามเงิน5 ล้านไม่มีทาง ความเห็นผิดนะครับ สามารถยังตกนรกได้ปิดอบายยังไม่ได้นะครับท่านจะคิดว่าเนี่ย ท่านเป็นนั่งไปวัดเนี่ยท่านเป็นนั่งตั้งเวลาเนี่ย 12 ชั่วโมงเนี้ย ฉันนั่งอยู่วัด นะครับหรือว่าท่านเป็นนอนค้างคืน2 สัปดาห์หรือ7 อาทิตย์เนี่ยบุญเยอะนะท่านเข้าวัดบุญยังไม่รู้จักบุญยังไม่รู้จักกุศลนะครับ อาจจะเป็นพวก เรียกว่าความไม่รู้ก็ได้เป็นมิจฉาก็ได้นะครับ แต่เราไม่ได้ไปเจาะจงใครนะครับอยากให้เข้าใจบุญที่เกิดจาก ปัญญาหรือวิชานะครับหนึ่ง เราคิดว่าเนี่ยเป็นนั่งเนี่ย12 ชั่วโมงเนี่ย ไม่เผลอไม่หลงนะเนี่ยคือกุศลเนี่ย ไอ้คนที่ คนจำพวกเนี่ยที่จะ ไม่ค่อยชอบฟังผมนะครับเนี่ยเขาที่จริงเราอยากสอนให้เขาตื่นจากความจริงตื่นจากความไม่รู้ นะครับจะได้เข้าใจ เนี่ยมันไม่เข้าใจว่า บุญหรือว่าเกิดจาก เหตุปัจจัยของกุศลเกิดประกอบกับจิตและมีสติมีปัญญา นะครับ บางครั้งนั่งอยู่บ้านนะครับกำลังทำงานหรือว่ากำลังทำเกี่ยวกับ งานในครัวนะครับหรือว่าซักผ้าจู่ๆเกิดเมตตาขึ้นมา จู่ๆเกิด ความไม่ประมาท ไม่ประมาทแม้แค่ในคำสอนหรือว่า ในความเป็นบาปก็ดี ไม่ประมาทในความเป็นบุญก็ดีบุญที่แท้จริงนะจู่ๆระลึกขึ้นได้โอ้ ระลึกแบบไหนครับระลึกว่าโอ้ เราเกิดมานี้สร้างเป็นทุกข์เนาะมีตาหูมีจมูกลิ้นกายใจ สร้างเป็นทุกข์เนี่ยเกิดจิตผ่องใสขึ้นมาแล้ว ในขณะอาจจะซักผ้าอยู่ ไม่ได้เกี่ยวนะครับไม่ได้จำกัด วันเวลาไม่ได้จำกัดชั่วโมงนะครับ มีใครเป็นนั่งทำกุศลได้24 ชั่วโมงไหมครับเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ฐานะด้วย เราจะบังคับบัญชากุศลเนี่ย ให้ตั้งมั่นอยู่ไม่มีนะครับ และเขาเอาข้อวัดตรงนี้มาเป็นข้อวัดการบรรลุธรรมไม่ใช่ การบรรลุธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีกุศลและอกุศลจะมีความทุกข์ เกิดประกอบด้วยตลอดเพื่อเห็นความจริง เพื่อเกิดวิปัสสนาเขาเรียกปัญญานะครับความจริงคือปัญญา ที่แทงตลอดมีสติคือการระลึกรู้เนี่ยระลึกรู้ใน สภาวะธรรมต่างๆนะครับ เห็นให้ได้ความคิดที่ อยากบรรลุธรรมนั้นมันไม่ใช่เราเห็นให้ได้ความคิดที่เป็นทุกข์มันไม่ใช่เรา เห็นให้ได้ว่าความคิดทั้งหลายแด่ที่เกิดขึ้น ชั่วขณะขณะในแต่ละวันนะ ที่มันสืบต่อกันในแต่ละ ชั่วโมงแต่ละทีนะครับแล้วก็คิดถึงเรื่องนั้นแล้วก็สัมผัสนี้ในทุกขณะขณะนะเห็นให้ได้ว่ามันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เห็นให้ได้ว่าเนี่ยมันเริ่มมาจากเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นทุกข์แล้วก็แตกสลาย แล้วก็เป็นความว่างเปล่าเห็นให้ได้อย่างเงี้ย นี่แหละแค่เรียกว่าการที่เกิดบุญอย่างเงี้ยเกิดบุญก็หมายถึงว่า เราระลึกขึ้นมาได้นะครับคือไม่อยากเบียดเบียนไม่อยากฆ่าสัตว์ไม่อยากทำอะไรที่เกี่ยวกับผิดศีลห้า เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเราได้ฟัง ผู้รู้อธิบายคือคำสอน นะครับอาจจะเดินอยู่ก็ได้อาจจะนั่งอยู่ก็ได้ ไม่ได้ไปว่าเราต้องไปหยุดคิดนะครับบังคับบัญชาความคิดเหมือนเราทำได้นะ บังคับบัญชาความคิดเนี่ย มันเหมือนเป็นของเราเนาะ ที่จริงมันไม่ใช่ของเรา เราถึงไม่สามารถบังคับบัญชาความคิดได้ ไปหยุดไม่ให้คิดได้นะครับแต่รู้ธรรมชาติหรือสภาวะธรรม ที่มีเหตุมีปัจจัยก็เกิดเนี่ยรู้แบบนี้ไม่เป็นทุกข์ด้วย แต่รู้ได้ว่าสิ่งนี้เป็นทุกข์นะแต่จิตไม่เป็นทุกข์ตัวตัณหามันจะค่อยๆหมดไป ตัวทิฏฐิมานะตัณหาคือตัวสำคัญ เป็นตัว สังโยชน์มันเป็นตัว สิ่งที่ มันเป็นของเหนียวแน่นเนาะมันข้อความไม่รู้นะครับกิเลสใหญ่คือความไม่รู้ผมบอกคือตัวเรานะคือตัวมานะทิฏฐิ คือกิเลสที่ยิ่งใหญ่มากนะครับทีนี้มาเข้าใจให้ได้นะครับ สิ่งที่อาจารย์อธิบายนะครับบางคนบอกว่าเนี่ย เรานั่งสมาธินะครับอย่าคิดว่าการนั่ง สมาธิ เรากดข่มลมกดข่ม อะไรก็แล้วแต่เราคิดว่านี่ คือกุศล นี่คือจิตตั้งมั่นนะครับเข้าใจให้ได้นะครับ จิตตั้งมั่นมันตั้งมั่น หลายนัยยะมากนะครับ ทำไมถึงว่าตั้งมั่นหลายนัยยะมากความว่าตั้งมั่นหนึ่งตั้งมั่นในความไม่รู้ สงบไปวันๆแต่ไม่รู้นะครับ ไม่ได้เกิดปัญญาไม่ได้เกิดสติ ที่จะรู้เท่าทันกิเลสนะครับอยู่ไปเอาแค่นี้แหละ ขอแค่สงบก็พอเว้ยไม่วุ่นวายก็คิดแบบนี้ นะครับนี่ก็คือตั้งมั่นแต่ตั้งมั่นในความไม่รู้ตั้งมั่นในความเป็นมิจฉา ตั้งมั่นในความเป็น ความหลงนะครับเห็นไหมทำไมหลงอ่ะที่พระพุทธเจ้าว่าหลงนะครับเหมือนฤาษีหลงก็คือความตั้งมั่นของเขา นั่งไปกลายเป็นหินนะร่างกายเหมือนเป็นหินไป ไม่รับรู้อะไรนะคือหลงอีกนะครับนะ มันมีหลายระยะตั้งมั่นใน อกุศลนะครับตั้งมั่นใน ความโลภโกรธหลงนะครับทำไมถึงไม่เรียกว่าตั้งมั่นบางคนว่าเอ้า จิตตั้งมั่นเขาคิดว่าแค่ตั้งมั่น ในสมาธิหรือว่าตั้งมั่นในอารมณ์ใดอารมณ์เดียวมีเอคตาจิตที่ตั้งมั่นอย่างเดียวมันไม่ใช่นะครับต้องลองศึกษาความตั้งมั่นให้ได้นะ หนึ่งตั้งมั่นแบบไหนนะครับตั้งมั่นในความโกรธตั้งมั่นในความทุกข์นะครับถ้าไม่มีความตั้งมั่นท่านจะไม่รู้หรอกว่าเนี่ยความรู้สึกโกรธนี่มันตั้งมั่นมาได้ กี่นาที20นาที30นาทีอารมณ์ทุกข์เหมือนกันนะครับเห็นไหมนี่คือความตั้งมั่น แล้วก็มาขัดแย้งว่าต้องถ้าว่าตั้งมั่นเนี้ย ต้องตั้งมั่น7วัน5วันเห็นไหมเขาคิดแบบนั้นนะครับ ถ้าเราศึกษาพุทธศาสนาดีพระพุทธเจ้าอุปมาว่าการทำสมาธิหรือว่าการนั่งสมาธิหรืออะไรก็แล้วแต่ ท่านไม่ได้คิดว่าต้องไปนั่ง เหมือนภิกขุเนาะภิกขุที่จบกิจแล้วนะครับพระพุทธเจ้าก็ให้ ไปเข้าฌานหรือว่าไปอยู่ในฌานเพื่อ ไม่ลำบากตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นคือผู้สิ้นจากกิเลสนะครับตั้งแต่พระอรหันต์ขึ้นไป เริ่มรู้จักแล้วเหมือนว่า ได้รู้จักการสิ้นอาสวะแล้วนะครับจะไปนั่งสมาธิไม่มีผิดไม่เกิดมิจฉา แต่เราเนี่ยยังไม่รู้นะครับก็พูดเรื่องสมาธิเราเห็นภาพ พระพุทธเจ้านั่งท่านั่งอย่างไร เห็นรูปภาพหลวงปู่หลวงตานั่งอย่างไรที่ถ่ายไว้เราก็คิดอยากไปนั่งอย่างนั้น บางคนก็มันไม่เดือดร้อนนะครับมันไม่ได้หนักหัวใครนะครับถูกไม่ได้ไปเบียดเบียนใครแล้วก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ทำสังคมเดือดร้อนนะมันพูดถูกนะครับ ไม่ได้ผิดนะครับสิ่งที่ไปนั่งไม่มีผิดหรอกแต่อยากให้เข้าใจว่าเราจะไม่เกิดปัญญาเราจะไม่สามารถละปัญญาจะละกิเลสไม่ได้ตัวสติปัญญาที่แท้จริงจะละกิเลสไม่ได้เราจะห่างไกลจากความจริง เราจะทำไปด้วยความไม่รู้เราก็จะเชื่อจะยึดนะครับมัน ถึงพิสูจน์ไม่ได้นะครับทีนี้สิ่งที่ผมมาสอนเนี่ยผมก็บอกว่าถ้ารู้อ่ะ มันรู้ไปตามธรรมชาตินั่นแหละ รู้เลยที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรไกลตัวไม่ต้องไปใช้ความคิดมาปิดกั้นหรอกเพราะมันมีอยู่แล้วนะครับ ห้ามไม่ได้เลยนะครับ ห้ามไม่ได้เลยนะครับเรื่องสภาวะธรรมของสภาวะของจะเรียกว่าธาตุรู้ก็ดีจะเรียกว่า อาการรับรู้นะทางอายตนะแต่ตัวรู้จริงๆนะตัวธาตุรู้จริงๆนะมันไม่ได้มีบุญมีบาปมันไม่มีชิ้นอะไรทั้งนั้น มันไม่มีสมมุติมันไม่มีตัวตน มันไม่มีหญิงมีชายนะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่เพราะอวิชชานั่นแหละ อวิชชาความไม่รู้ เข้าไป ปกคลุมบดบังความเป็นจริงไว้นะครับ เราถึงมีตาหูจมูกลิ้นขึ้นมามีขันธ์ห้าขึ้นมาไม่จบไม่สิ้นนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเราเองนะครับแต่เวลาเกิดขึ้นมาทีใดจะใส่นามสมมติว่าเป็นตัวเราไปเรื่อยๆถ้าใครก็แล้วแต่สามารถเข้าใจตรงนี้ความเป็นตัวเราในอนาคตก็จะไม่เกิด ถึงจะไม่มี นามสมมติว่ามีตัวเราในอนาคตหรอก แต่สามารถ ทำลาย ทุกสิ่งทุกอย่างสิ้นไปนะครับความเป็นเราในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงในอนาคตตอนนี้เราเป็นเพศชาย ไม่ว่าเราจะไปเป็นเปรตเป็นพรหมเป็นเทวดาจะไม่ปรากฏจะไม่มีการเกิด คือความหมายในทางปัญญานะครับ ทีนี้ก็มาอธิบายเรื่องว่า สิ่งที่ผมมาสอนนะครับอยากจะรู้ว่าอดีตเราเห็นชาตินี้แหละเอาง่ายๆเปรียบเทียบชาตินี้แหละความทุกข์มันเป็นอย่างไร ความเร่าร้อนมันเป็นอย่างไรนะครับความคิดมันเป็นอย่างไรในชาตินี้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจในชาตินี้มันเป็นอย่างไร ผัสสะมันเป็นอย่างไร ความกระหายนะครับความดิ้นรนความทุกข์ทรมานไม่ว่าทางกายทางใจมันเป็นอย่างไร เราเห็นชาตินี้ให้ได้ ว่าชาติในอดีตมันก็เป็นแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ในอนาคตมันก็จะไม่จบไม่สิ้นไม่ว่าเราจะอยู่ในตระกูลอะไร ไม่ว่าเราจะมีชื่อ นามสมมุติอะไรไม่ว่าจะเป็นเพศใดเพศหญิงเพศชาย ให้ดูในชาตินี้เถอะครับให้เข้าใจในชาตินี้ให้ได้ ถ้าเรายังไม่เข้าใจในชาตินี้ความอยากก็จะพาสร้างตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาอีกมีการปฏิสนธิขึ้นมาอีกนะครับไม่ว่าจะอยู่ใน มนุษย์ก็ดีไม่ว่าจะอยู่ใน31ภพภูมิก็ดีนะครับจะเกิดในความว่างก็มีนะครับ สิ่งมีนิพพานเท่านั้นที่ความเป็นอนิจจังนี้เข้าไม่ถึงความปรุงแต่งเข้าไม่ถึงความว่างตัวนี้ ว่างจากตัวจากตนตัวนี้คือนิพพานนะ แต่ความว่างที่ทั่วไปนะที่ยังไม่ใช่นิพพานนั้นถามว่าว่างมีไหมมีแต่ความเป็นอนิจจังเข้าไปได้ ความเป็นทุกข์ยังสามารถเข้าไปได้นะครับ ถึงไม่ทุกข์ใจหรอกแต่ความเป็นทุกข์ที่ความไม่เที่ยงยังเข้าไปได้ พุทธเจ้าจึงไม่ให้หลงความว่างนะครับ ว่างอย่างผม ว่างก็จริงแต่ว่าความเป็นอนิจจังยังเข้าไปได้อยู่ ยังสามารถ สั่นสะเทือนขึ้นไปถึงได้นะครับเราจะได้รู้ว่านิพพาน คือความเป็นอย่างไร คือความไม่เกิด แล้วก็จะไม่มีการตาย นะครับแต่ตรงนี้เรามาเข้าใจสิ่งที่ผมอธิบายก็แล้วกันนะครับ ถ้าผู้เขายังฝึกสมาธิเนาะเขาชอบแบบนี้ ท่านจะไม่เข้าใจเรื่องสมาธินะครับท่านจะไม่เข้าใจเรื่องว่าความตั้งมั่น มันเป็นอย่างไร คำว่าตั้งมั่นมันจะตั้งมั่นได้สักชั่วขณะไหนมันก็คือการตั้งมั่นนะครับจู่ๆนั่งไปนั่งไปพิจารณาทำไป เกิดจิตตั้งมั่นเห็นไหมเป็นสมาธิ สมาธิตัวนี้จะเกิดสติและปัญญาร่วมเห็นความเบื่อหน่าย เห็นว่าโลกนี้ไม่เที่ยงเห็นว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวเราเนี่ย เกิดสมาธิแบบนี้เกิดจิตสงบสงบแบบนี้สงบที่ไม่มีกิเลสเจือปน นะครับแต่สงบที่มีกิเลสเจือปนก็คือ สงบแบบมีความอยากนะครับอยากสงบ อยากได้แบบนี้นะครับในแต่ละวันไม่อยากเจอความวุ่นวายในสังคม อันนี้คือ ไม่ใช่นะครับ เพอๆยังเป็น โมหะอยู่ความหลงนะครับหลงในความสงบ แต่ไม่เกิดปัญญาแต่เกิดปัญญาแล้วมันก็จะเหมือนเหรียญสองด้านที่ผมอธิบาย อีกด้านหนึ่งนะมันไม่มีอะไรไม่มี รูปนามไม่มีตัวรู้หรือว่าธาตุรู้ แต่เหมือนอยู่ในก้อนเดียวกัน อีกด้านหนึ่งเนี่ยมีสภาวะรู้ที่จะมารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมนุษย์นี้นะครับทางอายตนะนะครับ อยากให้ผู้คนเข้ามาฟังนะครับเพื่อเป็นความรู้ว่า ท่านสามารถเข้าใจสภาวะได้ ทุกอย่างว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นธรรมชาติอย่างไร ไม่ใช่ตัวท่านอย่างใดนะครับ ตั้งแต่ความรู้สึกนึกคิดไม่ว่าแต่ร่างกายนะครับดินน้ำไฟลมที่ผสมกันขึ้นมา ตัวนี้แหละ ทำไมถึงเรียกว่าปัญญานี้เป็นใหญ่นะครับทำไมถึงเรียกว่าปัญญาเป็นใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ในอินทรีย์5ภาระ5ไม่ว่าจะเรียบเรียงปัญญาอยู่ในระดับของ บทใดก็จะมีปัญญานะครับสติปัญญาปัญญาเป็นใหญ่มากทีนี้ เราเข้าใจเรื่องบุญแล้วนะครับ ท่านบอกว่าท่านไปอยู่วัดเดือนหนึ่ง ท่านได้บุญเดือนหนึ่งเพราะว่าท่านตัดทางโลกเห็นไหม เราก็เข้าใจแบบนี้อีกนะครับ แต่ในตัวความเป็นจริงนะคือความไม่รู้มันคือ มันไม่ใช่บุญในพุทธศาสนาเนาะมันเป็นบุญในทางกิเลสที่พาเราดีออกนะครับแต่ถ้าเข้าใจว่าบุญคือการบรรลุธรรมนะครับบุญคือการ เห็นสัจจะความจริงนะครับทำให้จิตนี้ไล่ตื่นรู้นะครับ ทีนี้ก็มาฟังสิ่งที่ผมอธิบายนะครับ ทำไมถึงผมมาพูดให้ แคบๆแล้วก็สั้นๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆฟังแล้วเข้าใจได้ นะครับทำไมที่ผมว่ากิเลส เมื่อทางกิเลสเนี่ยมันสว่างนะครับเห็นไหมมันสว่างทางตาสว่างทางหูสว่างทางเนี่ยคือกิเลสนะครับ เมื่อทางกิเลสนี้มันเกิดโลกนี้สว่าง ทางปัญญาจะมืดนะครับ ทางปัญญาจะมืด ทางโลกมันสว่างเพราะว่าความเจริญของทางกิเลสนี่มันเจริญอยู่แล้วเนาะในโลกสมมติเนี่ย เห็นไหมเราก็จะเห็นความสว่างเราติดข้องในความสว่างทางกิเลสนะ ทางตาก็สว่างใช่ไหม ถ้าคนตาไม่บอดก็มองไปที่ไหนก็สว่างเห็นแจ่มแจ้งหมดนะครับเห็นรูปมาทำนะครับเกิดความพอใจเนาะ ในรูปรสกลิ่นเสียงนะคือสว่างนี่คือกิเลสนะ คือมายานะครับทำให้กิเลสนี้ทำให้ เกิดความสว่างในทางกิเลสแต่มืดในทางปัญญาแต่ทางทำไมถึงว่าเมื่อปัญญาสว่าง จะเห็นโลกนี้มืด เห็นโลกนี้ไร้สาระเห็นโลกนี้ว่างเปล่าเห็นโลกนี้ เป็นของน่าเบื่อหน่ายนะครับมีแต่ทุกข์นะครับมีแต่อสุภะ นี่คือ ทำไมมันกลับกันเมื่อ เห็นโลกนี้สว่าง แต่ปัญญามืดสนิท วันใดที่เห็นโลกนี้มืดสนิท ปัญญาสว่างนะมันต่างกัน ที่เราอยากมาเวียนว่ายตายเกิดนี้เพราะเราเห็นโลกนี้มันสว่างสว่างแบบทางตาเอาเปรียบเทียบอายตนะคือทางตา ถามว่าท่านพอใจไหมในทางตาของท่าน ท่านพอใจนะ เพราะกิเลสนี้หรือตัวอวิชชาตัณหานี้หรือนิมิตนี้เขาสร้างขึ้นมาให้โลกนี้สว่างเหมือนว่าให้เราเห็นโลกนี้มีกลางวันกลางคืนเนี่ยและเวลากลางคืนมีไฟก็สว่างกลางวันมีดวงอาทิตย์ก็สว่างทำให้เราเกิดยึดติดนะครับแต่ถ้าท่าน รู้ความจริงว่าเมื่อโลกนี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไม่ได้เป็นอย่างที่เรารู้สึกนะ มันจะรู้ว่าโลกนี้มันมืดสนิท มันมืดเพราะอะไร ปัญญาเกิดนะครับปัญญาเกิดเลยว่าเห็นโลกนี้เป็นทุกข์เห็นโลกนี้เป็นความว่างเปล่านะครับไม่ได้เป็น จริงนะครับและก็ไม่มีตัวเราจริงๆมีแต่สภาวะธรรม นะครับมีแต่ลักษณะของจิตนะครับจิตกับเจตสิกและก็รูปนะครับ ตัวสุดท้ายคือนิพพานนะครับมันมีสี่เนี้ยมันก็จัดเรียบเรียงในนิโรธ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ อยากมากระแทกให้ได้วันไรที่ท่านเอาธรรมะของอาจารย์ไปพิจารณาทางตาทางหูนะครับท่านจะเห็นความจริงท่านจะเห็นความสงบที่เป็นความเป็นลักษณะนิโรธที่แท้จริงไม่ได้กดข่มไม่ได้เกิดจากมิจฉาเราคิดว่าเราไปนั่งกดข่มเราไปนั่งตั้งให้เกิดนะครับตั้งมั่นนะครับเกิดเออาคตาจิตต่างๆหรือว่าตามในตำรานะครับท่านจะคิดว่านี่คือจิตท่านสงบแล้วเนี่ยคือท่านเข้าถึงธรรมแล้วไม่ใช่ วันใดที่รู้ความจริงนะครับ ในสิ่งที่อาจารย์สอนโอ้อาจารย์เปรียบเทียบว่าแม้แต่คิดขึ้นมาแค่นิดเดียวก็เป็นทุกข์นะ ความคิดเป็นทุกข์ความรู้สึกเวทนาสัญญาสังขารกันขอแค่เกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นทุกข์ทั้งหมดในห้าลักษณะนี้ เป็นกฎอนิจจังหมดแม้เราจะเห็นรูปอะไรก็แล้วแต่เห็นรูปคนรู้จักหรือคนในครอบครัวก็ได้เป็นทุกข์ทั้งหมดจับตรงนี้ให้ได้เสียงมันการเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเสียงนกเสียงอะไรเป็นทุกข์ทั้งหมดนะครับท่านจะเห็นตรงข้ามทันที และท่านจะเห็นว่าสิ่งที่ท่านพอใจในความสว่างในโลกมายาเป็นนิมิตมั่นหมายเนี่ยนิมิตเขาเรียกว่านิมิตสุภะนะครับแต่ถ้าเห็นเป็นอสุภะมันจะเป็นเห็นความไม่งามเห็นความมืดนะครับพระอรหันต์ท่านเห็นความมืดนะครับเวลาท่านตรัสรู้ท่านเห็นโลกนี้เปรียบเหมือนว่างเปล่าเหมือนมืดนะครับ ทำไมถึงว่าเห็นมืดเพราะว่าตัวจิตที่ตัวจิตวิญญาณนี้ เวลามันจะสืบต่อกันนี่ <laughs> นึกภาพไม่ได้เหมือนคนปิดไฟแล้วเปิดไฟ เวลาท่านหลับหรือว่านิโรธมันคือโลกนี้มันมืด มันก็เลยทำให้จิตพระท่านนี่เบื่อหน่ายไม่อยากมาเกิดนะครับเพราะว่าเห็นโลกนี้ไร้สาระ เป็นกรงขังนะครับถ้าจิตมนุษย์ยังเห็น ตั้งแต่โสดาบันยังเห็นโลกนี้ว่ายังมี เห็นถูกก็จริงแต่ยัง มีกิเลสสกิทาก็ยังมีกิเลสอยู่เนาะแต่ว่าพระอนาคามีเนี่ย ท่านเห็นโลกนี้ ไม่มีสาระแล้วทำลายสังโยชน์5ได้แต่ท่านติดในความว่างในความมีตัวตนมีมานะ ก็ยังมีอวิชชาอยู่นะครับแต่ท่านก็จะไปนิพพานในสันสุทาวาสอนิพพานอรหันต์นี่เห็นโลกนี้มืดเลยนะครับโลกนี้มืดสนิทคำว่ามืดในที่นี้ปัญญาสว่าง ถ้าท่านเกิดมาท่านเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไม่มีสาระเนาะไม่มีเป็นรูปเป็นร่างปรากฏขึ้นมา เพราะสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาที่เราเห็นเป็นรูปร่างสันฐานต่างๆปรากฏขึ้นมาเป็นต้นไม้เป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนต่างๆนี่เพราะมีจิตมีตัวรู้นั่นแหละที่ผมบอกว่าธาตุรู้เนี่ย ที่มัน เป็นแสงสว่างเข้ามาให้เราบันทึกนะครับมีสัญญาจำได้ไหมรู้มีเวทนาฟังคลิปนี้ให้ได้ วันใดที่ท่านเห็นโลกตามข้าพเจ้าพูดหรือพระเจ้าสอนน่ะ ถ้าท่านเห็นโลกคำว่ามืดกับว่างนี้มันอันเดียวกันเลยอะถ้าอยากพูดให้แจ้ง นะครับเพราะเราติดข้องในสิ่งที่มันสว่าง สว่างทางกิเลส จะเดินทางกิเลสนะ แต่เมื่อทางปัญญาเมื่อทางธรรมแต่ว่าทางธรรมเห็นโลกนี้ มืดนะครับมืดคือมืดไปเลยนะครับไม่มีอะไรปรากฏเลยเพราะปรากฏได้เพราะมีธาตุรู้ ตัวนี้แหละตัวจิตที่มันจะไม่มีการปฏิสนธิมันจะกับตัวเจตสิกนี้มันจะ ขาดจากกันตัวเจตสิกก็เป็นตัวอารมณ์นั่นแหละที่มันเกิดประกอบพร้อมจิตทำให้จิตเนี้ย มีลักษณะรักโลภโกรธเกลียดตัวเจตสิกทั้งหมดนะครับที่หล่อเลี้ยงจิต ทีนี้ตัวจิตเมื่อรู้ความจริงแล้วไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะไล่สมาธิไม่ได้มันจะเกิดความสงบ เมื่อเราเห็นว่าโลกนี้มืดโลกนี้ว่างเปล่าโลกนี้ มันทำให้จิตผ่องใสโอ้สิ่งที่เราเห็นทุกวันนี้มันก็มืดอยู่นะแต่เราสว่างเพราะอะไรเพราะกิเลสเพราะนิมิตของอวิชชานะครับของโลกจักรวาลนี้มันทราบนะครับเห็นตรงกันข้ามได้ให้ได้ เอาคลิปผมนี่ไปพิจารณาให้ได้นะครับท่านจะรู้เรื่องบุญเป็นยังไงเรื่อง จิตตั้งมั่นเป็นยังไงเมื่อรู้อย่างนี้นี่คือจิตตั้งมั่นเกิดประกอบปัญญาทำให้เบื่อหน่ายนะครับไม่หลงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ผมอยากให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสภาวะธรรมทั้งหมดทั้งรูปทั้งนามนะครับทั้งความคิดก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่ ธรรมะทั้งหลายหรือว่าธรรมดาก็ได้เรียกว่าธรรมชาติก็ได้เรียกว่า อนัตตาก็ได้เรียกว่าตถตาก็ได้เรียกว่าเป็นเช่นนั้นเองก็ได้ไม่มีตัวตนของเรามันเริ่มแล้วยิ่งมาฟังคลิปอาจารย์ว่าโอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มัน ประกอบขึ้นมาเป็นแสงสว่างและเสียงก็ชัดเจนและกลิ่นก็ชัดเจนและเวลาลมกลิ่นเกิดพอใจนะ และความรู้สึกภายในก็ชัดเจนความคิดก็ชัดเจน เวลาหลับตาลงทำไมความคิดมันเป็นภาพประกอบขึ้นมานี่ชัดเจนนึกถึงใบหน้านึกถึงคนที่เรารักนึกคนที่เรารู้จักมันเป็นภาพทำให้เราเกิดอารมณ์เห็นไหม แจ้งสว่างของเป็นมายาทั้งหมด จำไว้ ถ้าใครอยากหลุดพ้น ถ้าเห็นตรงกันข้ามอย่างที่อาจารย์พูดแม้แต่ความคิดก็เป็นทุกข์ตาหูจมูกลิ้นเกิดขึ้นมาเป็นทุกข์ในตัวมันเอง ไม่มีสาระที่เราจะไปยึดไปเกาะไปอะไรนี่แต่ธาตุรู้จะเป็นรู้บริสุทธิ์รู้ไม่มีการพยายามไปกดไปข่มพยายามไปรู้พยายามไปเข้าใจจะเกิดวิชาเกิดปัญญาเห็นโลกนี้เป็นความมืดให้ได้นะครับมืดจนไม่ เป็นอย่างที่เราเห็นมันตรงกันข้ามพระอรหันต์ท่านถึงสามารถหลับอวิชชาได้นะครับที่สิ้นจากอาสวะท่านไม่มีคำสอนใดที่จะมาอธิบายชัดเจนไว้นะ ก่อนที่จิตจะมีการปฏิสนธิที่จะได้ จิตดวงใหม่ก็ดีที่จะได้ขันธ์ห้าดวงใหม่ก็ดีที่จะได้โลกใหม่ก็ดีมันมืดสนิทตอนนี้แหละที่เขาเรียกว่า หลับสมุเสทนะครับคือความเป็นนิพพานที่แท้จริง เหมือนกระจกที่อาจารย์เปรียบเทียบกระจกสองด้านนั่นแหละทำไมถึงกล้าพูด เมื่อจิตไม่มีการเกิดขึ้นมาไม่มีพลังงานของการเกิดของเจตสิกหรือตัณหาต่างๆโลกนี้ ไม่ปรากฏในโลกนี้และโลกหน้าพูดกับพาหิยะและพูดกับภิกษุได้ หลังจากนี้ท่านจะไม่เห็นตถาคตแล้วเมื่อตถาคตจะดับขันธ์ปรินิพพานนี่แหละคือนิพพานที่แท้จริง โลกนี้ถึงไม่ปรากฏเพราะโลกนี้มืดตั้งแต่แรกแต่สว่างขึ้นมาได้เพราะมีจิตเกิดมีวิญญาณเกิด พูดย้ำเข้าไปจี้เข้าไปนะครับถ้าใครติดตามอาจารย์ใจมั่นใจว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไม่ใช่แค่ท่านเป็นนั่งโล่งว่างสบายไม่ ทุกข์อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ระวังนะครับเป็นกับดักของอวิชชาสาธุนะครับ